สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้อง FC ทางช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะคะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้องเฮานะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมคอนวอยก็กำลังจะตั้งเวทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 70% แล้วนะคะ พี่น้องคะ ลำโพงอิหยังก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเฉพาะขึ้นคานแล้วก็ทีมไฟแล้วก็โครงหลังนะคะ พี่น้องเฮา เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศในการติดตั้งเวทีนะคะ พี่น้องเฮา บรรยากาศในคอนวอยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอากาศตอนนี้ โอ้ย พี่น้องขา ให้ว่าเผาหยังก็ไหม้ พี่น้องเฮา เอาอันขี้เหงื่อมาอันวางไว้อยู่ลานปูนนี่คือว่าไหม้ไปเลยนะคะ คือว่าฮ้อนแฮงค่ะ ตอนนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเฮา ตะลุโตนนะคะ ทีมงานคอนวอย มันฮ้อนหลายอีหลีค่ะ ร้อนมากๆ ร้อนแบบว่า โอ้ พี่น้องเฮา บ่มีคำบรรยายในความฮ้อนเลยว่ามันสิฮ้อนแบบใด จักสิบรรยายแนวใดดี จักสิสมกับมันฮ้อน เพิ่นค่ะ ทีมพ่อหัดก็กำลังนั่งอยู่ค่ะ ได้เอาอันฉากบังเอา ได้นั่งฮ่ม ฉากมันเป็นเงา ฉากมันก็เป็นฮ่มเป็นหยังก็ได้นั่งได้บังไป พาพี่น้องชมบรรยากาศนะคะ รอบๆ งานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศทั่วไปรอบๆ งาน โอ้ คือดีแท้มื้อนี้ ห้องน้ำอยู่หลังเวทีพอดีเลยพี่น้องเฮา สะดวกสบายนะคะ ในการเข้าห้องน้ำนะคะพี่น้อง ฮะ ไม่มี ร้อน ฮ้อนบักคักเลย มึงเบิ่งจนได้กางฮ่ม ได้กางฮ่มมันอยู่ อะไรก่อน
ว่าไงครับ
บ๊ายบายครับ
เอาบ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง เราบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ก็บ๊ายบายแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง โคตรฮ้อนเลยมื้อนี้
ฮ้อนบ่ ฮ้อนแฮงบ่ ฮ้อนหลายบ่
ฮ้อนบักคักนี่ เบิ่งหน้าด้วยดิ แดงหมดแล้ว
เอ้า ก็เลยเบิ่งบ่ออกว่ามันแดงหรือมันดำ
จากคนเปียกไอ้ดำอยู่แล้ว แฮงดำตึมกว่าเก่าบัด
แม่นบ่
บ่ดำเด้ แดงเด้ หน้าเจ้าบ่ดำ
หน้าแดงดิ เออ
แดง
นั่น
แดงแดงลิ
ปัน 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 ปัน
สีแดงบักคักเลยว่ะ ตอนนี้หน้าแดงบักคักเลย
แม่นแล้ว อยากอายแดดไว้ <laughs> มันฮ้อนโพด
อยากอายแดด คือพากันเก่งแท้ ตากแดดได้จนว่าสิแล้วแหม พี่นิวแฮงเก่งคัก อยู่แต่ทางใต้ พี่นิวเก่งเด้พี่นิว ย่างผู้เดียวเนาะอยู่ข้างใต้เนาะ
อยู่ตากแดดได้ล่ะ
ฮะ
มันน่าต้องกินก็น่า
เออก็บ่ได้ว่าเศร้าห่มหมายถึงว่าย่างอยู่ผู้เดียวแหม
มันน่าจะส่งขาดไหม
มาแล้วมาต้องการ
โอ้ยเนาะเฮ็ดไปทั่วเนาะ
แกเก่งแล้วหัดไหมเร็วมันนี่เก้านิดเดียวแขน
บอกแล้วว่า ได้ส่งยิ่งนั่นได้ส่งขาดยิ่งนั่น
นี่แล้ว
คือบ่ใส่กางเกงวอร์มเฮ็ดงาน
เนี่ยกางเกงแบบผมอ่ะผมมีขาด แต่ว่าถ้านั่งรวด
อันนี้สิขาดเป้านี่ กางเกงแบบนี้
ของมันใหญ่ธรรมดาล่ะครับ
ฮะ คอยเถียงเลยนั่น
ฮะเอียนหน่อยเอียนหน่อยเดี๋ยวนะ เอียนเลยว่าจะว่า
เป้าดีเนาะ
เนี่ยคอจังเนี่ย
โอ้ยเนาะ พาชมบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ ที่นักดนตรีเพิ่นมาตั้งแต่งานเพิ่นก็นอน พักผ่อนกายา ได้หยังกินสวัสดีค่ะ
แกงไก่ใส่ผักทอง
ได้หยัง อ๋อแกงไก่ใส่ฟักทอง
กับผัดกะหล่ำ
โอ้ผัดกะหล่ำ
ตอนเย็นก็ต้มข้าววอม
อ๋อต้มข้าวด้วยโอ้ยน่ากินน่าอยาก อุดมสมบูรณ์ดี <laughs> ฮะ
มันฮ้อนเนาะมันบ่ลมเนาะมันก็คือมีลม
แม่นมันเท่ากับมีลม
มันหันฮ้อนคักง่ายสามเที่ยแล้ว
เออเห็นอยู่ที่แรกเห็นนางอยู่ทางพุ่น ยับมานี่ยับมานี่อันไปหาซื้อแนวกินก็บ่ได้เห็นมีเด้
เอาบ่มีบ่
บ่มันอยู่ข้างนอกบ่
ร้านขายของจังได๋คือบ่มีฮะ คือบ่คือบ้านเฮาเนาะ
บ่
บ้านเฮาหาซื้อบ่บ่อยากเนาะ
บ้านเฮาบ่อึดได้แนวกินอันคันเป็นบุญเป็นงานจังซี่เนาะ อุ้ยบ่ได้เฮาบ่ได้ซื้ออันไทบ้านเอิ้นคันว่าเป็นหมอลำเขาเอิ้นกินข้าวทวนๆคนอยู่บ้านนั่นเขาเอิ้นดีคือหยังนี่
แม่น แล้วรถ
มากิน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 เออกินข้าวกินน้ำ
แต่ตรงนี้แล้วนึ่งข้าวอีกหมดนึงเตรียมกองป้มไปแล้วก็จะหุงข้าว
แม่นบ่
ฝานอันนี้แล้วก็สิฟักไก่
ฟักไก่แล้วก็แกง
อ้อมเออแล้วก็แกง เรื่องผัด
เอาทำไมตื่นแล้วอ่ะคนนั้นน่ะ นอนตื่นเร็วจัง
นอนแต่มื้อเช้าเด้
ฮะ โอ้เหรอเอ้า เลิกตีไหนอ่ะ
แปดแม่เจ็ด
เอาแล้วพากันไปซื้อไอ้นั่นอยู่ไหนนะ ซื้อปิ้งไก่อยู่ไหน <laughs> เมื่อเช้าน่ะอุ๊ย
เมื่อเช้าบ่ได้ซื้อเลย
เห็นอาจารย์นั่นต้อมบอกไปซื้อ
ข้อยบ่ได้มานำเขา
โพสต์ลง บอก
อืม
มารถใคร
ข้อยมารถจันดลมากับจันดล
โอ้มากับอาจารย์โดน คนนี้เป็นรถนีโน่ไม่รู้เขาซื้ออยู่ไหนอัน ผู้ใดอันเปแดงพี่นึกว่ามันจันดำด้วยนั่น เปแดงแขนอยู่พูนพูนพูน
ต้อม
บอเด้ ขาหน่อยๆนึงไหม
ไข่เจียวด้วยน่ะ
ไข่เจียวนอนข้างล่าง
บ่รู้เด้
อะไรอันนั้นอันนี้เนี่ยทีมไข่เจียวนอนข้างล่างแล้วก็นอนกับต้อมแล้วก็จะมีเปสีแดงอีกตัวนึงอยู่โน่น
ทีม ผู้ใดวะเขาจำบ่ได้
จักปะนักก็จำนักดนตรีก็บ่ได้
จักไผเป็นไผ
เออคันบ่เห็นกันคันบ่เบิ่งหน้าเนาะเห็นขานึกว่ามันจันดำก็เลยอั่นโอ๊ย คือนอนแบบนี้ซะเด้มันเป็นกำแพงกันบ่เป็นกำแพงบ่หันบ่แล้วก็ผูกเปนอนแล้วก็นอน <laughs> มันไกวบ่ได้แหมคือนอนแบบนี้ซะเด้ เบิ่งในป่านี่เป็นตานอนว่าซั่นเย็นดี
มันก็ห่มดีอยู่เดะ
อืมร่มรื่นดี น่านอนอยู่ พี่ว่าสิไปซื้ออั่น โอ้ยเห็นเขาเจ้าโพสต์นึกว่ามันเขาเจ้าขายปิ้งตับอยู่แถวนี้ก็เลยว่าโอ้ยอยากไปซื้อมากินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน
มันมีแนวกินขายบ่ครับแถวนี้
พี่ก็กำลังพี่ไปเบิ่งอยู่หั้นบ่มีพี่ก็เลยว่าสิไปเบิ่งข้างนอก
ข้อยบ่ทันได้กิน
แม่น
สิไปหากินอยู่หาอยากนอน
ไปบ่เรา
อยากนอนน่ะ
ไปหา
อยากนอนแต่ก็อยากกิน
ไปหาแนวกินซะก่อนจั่งมานอน
เดี๋ยวสิพาหนูนิดไป
ย่างออกไปหาแนวกินซะก่อนจั่งมานอน พี่ว่าสิออกไปหาแนวกินเด้แต่ว่ามาถ่ายคลิปซื่อๆ น้องนิด โอ๊ย บ่ได้ขึ้นลำนำเขาก็เย็บชุดเนาะ
รับจอบเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อ
รับจ๊อบไม่ได้รับจอบ ดีกว่าอยู่ซื่อๆแม่นความพอได้ห้าได้สิบอีหล่า หาไปตั่ว เนาะแม่ แม่นโอ้หม้องผู้ใดอั่นสิกางเต็นท์วะนั่นน่ะ
อย่าว่า <laughs> มนเข้าไป
<laughs> หม่นเข้าไปคักแท้เนาะ แม่นเดะล่ะเห็นเขาเจ้าอั่นตัดเฮ็ดเป็นหม้องเป็นหม้องไว้อยู่นะ บรรยากาศทั่วไปพี่น้องเอ้ยจะเป็นร้อนแดดคักตะลุโตนทีมคอนวอยค่ะพี่น้องเราแดดคักมื้อนี้แดดคักเผาเลยแดดแบบแดดเผาเลยเด้ป้า แดดอ้าวคัก
แต่ว่าลูกชายนางวีแบบแบบ
ฮ้วย
เห็นมันบ่เคยวีจักเที่ย
แม่นบ่
นางวีแบบแบบ
มีแวบๆเลยติ
เอาหมวกออกมานางวีแบบแบบ
อืม เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องเฮานะคะเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า